ท่าจีนแยกจากเจ้าพระยาไหลผ่านชัยนาทมาสู่เมืองสุพรรณไหลผ่านถิ่นแคว้นเมืองสำคัญ ไหลผ่านถิ่นแคว้นเมืองสำคัญนครปฐมลือละอันเมืองส้มโอรสดี เมืองสุดท้ายของสายนาที สมุทรสาครเมืองประมงมากมีท่าจีนสายนี้ไหลลงอ่าวไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชรีสมศักดิ์
ดิฉันนางสาวรัตยา ประดาสุข
ผมนายสิริชัย แก้วก่องครับ
พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น วิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร วันนี้จะมาแนะนำให้ท่านรู้จักเกี่ยวกับแม่น้ำท่าจีนค่ะ
แม่น้ำท่าจีนเป็นแม่น้ำที่แยกตัวออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีกับฝั่งตะวันตกที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะคะไหลผ่านจังหวัดชัยนาทสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสาครก่อนจะไหลออกสู่อ่าวไทยที่ตำบลบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรสาครนะคะมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ325กิโลเมตรค่ะแม่น้ำท่าจีนมีชื่อเรียกหลายชื่อมากเลยนะคะตอนที่ไหลผ่านจังหวัดชัยนาทก็เรียกว่าแม่น้ำมะขามเฒ่าค่ะตอนที่ไหลผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีเรียกว่าแม่น้ำสุพรรณบุรีค่ะตอนที่ไหลผ่านจังหวัดนครปฐมเรียกว่าแม่น้ำนครชัยศรีนะคะส่วนตอนที่ไหลผ่านจังหวัดสมุทรสาครและไหลลงสู่อ่าวไทยเรียกว่าแม่น้ำท่าจีนค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศวิวแม่น้ำท่าจีนก่อนจะไหลลงสู่อ่าวไทยนะคะทุกคนพวกเราก็จะได้ยินเสียงคลื่นลมดังมากเลยนะคะดังนั้นพวกเราก็จะขออนุญาตนะคะใช้คลิปเสียงตัดต่อบรรยายในบางช่วงบางตอนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือมหาชัยนะคะเพื่อที่เราจะไปชมวิวแม่น้ำท่าจีนกันค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนหลังจากที่ชมคลิปแล้ว อย่าลืมแวะมาเที่ยวสมุทรสาครชมวิวแม่น้ำท่าจีนกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชรีสมศักดิ์
ดิฉันนางสาวรัตยา ประดาสุข
ผมนายสุริยแก้วกล่องครับ
พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น วิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร วันนี้พวกเราจะมา
มาแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับแม่น้ำท่าจีนนะครับ โอเค